สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน เช้าบ่ายวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 24 ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 24 ใจให้เด่น 9 และ 8 ทุกคนคะ มา 3 8 5 4 6 นะคะทุกคนเด่นมา 8 ใจจับคู่หลุดทุกคนคะ 95 จับ 85 ไม่ได้จับให้นะคะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 8 รอบบ่ายจะให้ 7 ให้ 8 ได้ 7 มา 7 6 3 2 4 หลุดค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมา 3 นะคะทุกคนคะอย่างนี้แหละทุกคน วันจะหลุดหลุดง่าย วันจะเข้าก็เข้าง่าย นะคะทุกคนคะ สำหรับใครอยากตามต่อก็ตามต่อใครอยากหยุดพักก็หยุดพักหุ้นจีนวันนี้ตุยแล้วนะคะทุกคนมาต่อวันที่ 25สำหรับวันที่ 25 วันพุธจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้รอบเช้าจะได้ 5 และ 4 มาดูความน่าจะเป็น 5115 5005 5995 5335 5665 5885 4554 4114 4004 44 4994 4884 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะทุกคนค่ะ 1 ค่ะ 1551 1441 1991 1661 1331 1221 0110 0550 0440 0990 0220 0660 ทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะว่าทุกท่านจะชอบหรือไม่ 5410 นะคะ 5115 5005 4554 4114 4004 1 กับ 0 1551 1441 0110 0550 0440 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่ 4 กับ 9 นะคะทุกคนวันพุธ วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข 4 กับเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เด่นรอบเช้า 5 และ 4 เด่นประจำวัน 4 และ 9 เป็น 5445 5995 ติดคู่ตัวเด่น 5445 4 ค่ะ 4449 ติดเลขเด่นประจำวัน 4994 1 กับ 0 และ 4 กับ 9 เป็น 1441 1991 ติดคู่ตัวเด่น 1441 0 ค่ะ 0440 0990 ติดคู่ตัวเด่น 0440 นะคะทุกคนค่ะเป็นจังไดพี่น้อง มักกะค่อยตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบกะให้เดินผ่านเนาะค่ะ สถิติกะมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันเด้อค่ะเด้อขอให้ FC ทุกท่าน มีสติในการรับชมกันด้วยนะคะ ทุกคนใจก็ไม่ใช่คนเก่งอะไร วันเข้าวันหลุดใจก็คำนวณตามสูตรเนาะทุกคน ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 25 มิถุนายน 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมัน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ